ยิหวาเอาจิ้มกะปิแล้วครับ โอ้โห ยิหวาก็เลียจูบเลยครับ เหมาะก่อ เหมาะก่อ เหมาะ <laughs> หมวยมาจิ้มดู
แล้วเหมียว เหมียวขี้อะ
มันเหมือนขี้ กะปิเหมือนขี้ แล้วก็กิ๋นขี้น่ะ คบกิ๋นเลย มันจะกิ๋นกับกะปินะ อุ้ย คนอย่างจะได้มากะปิ หมวยกิ๋นก่อ หมวยจิ้มดูลอ หมวยจิ้มดูลอ อุ้ย เลยก่อ
กิ๋นขี้ก่อ
อุ้ย ขี้ก่อ บ่กิ๋น บ่กิ๋น เออ แมงวัน ไล่แมงวันเข้าปี้ ดอยอีนะ อร่อยเลย